คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่น RPK เก็บเสียงนะครับ ผมจะแต่งเป็นกิฟจับตรงนะครับ เป็นกิฟงอนะเพื่อนๆ แล้วก็ท้ายก็จะเป็นท้ายเหลืองกระสุนก็จะเอา BS กับ BP ไปนะครับ อย่างละแม็กเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนะครับผม ก็ไปดูกันสำหรับใครที่เล่น RPK เก็บเสียงนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพื่อนๆก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเงิน ZGOLDTH กันด้วยนะครับ SS7 กำลังจะมากันแล้วนะเพื่อนๆ อย่าลืมไปเติมเงินร้าน ZGOLDTH บริการถูกปลอดภัย บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะทุกคน อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับผม ไปดูกันเลย
เปิ้ง เข้ามาก็อันตรายนะ พอดีเป๊ะ โอ้หา โอเค เกลือจัด มันจะเดินเข้ามาแล้ว สวย มาดิ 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 โอ้โหเกือบไม่ได้ ลงมาเลย เปิ้ง พลิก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  อู้ตายพอดีเลยสแปมตาย สวยแจ่ม เข้าหัวครับ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณของขวัญนะ ขอบคุณครับสำหรับหัวใจรัวๆกันเลยฝากกดหน่อยนะ ผมจะได้มาดูแล้วด้วย ซีดีเหรอ นี่ลูกค้ากดได้ซีดี เดินมา โอ้โหเดินอย่างนี้ เดินมาอย่างนี้ ให้จุ่มให้เจียง เปิ้ง แป๊บนึง ป้า โอเค โอเค เปิด ตูม อ้าวมึนด้วยไอ้นี่มึนนะ ไอ้แกะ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 ปล่อยให้มันไอไปครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาระเบิดปามัน มีแผนเราปล่อยให้มันไอ เรียบร้อย ปึ้ง เรียบร้อยครับ ยังไงก็ตุยอ่ะดอกนั้น โอเคปิงลดแล้วครับน่าจะหมดแล้วนะ20ละหมดแล้วครับ หมดแล้ว ไปคอร์สสอนไหม <laughs> ได้ยังไงครับถ้าหมดแบบว่าปิ้งมันเหลือ20ครับ เอาพีเอสมาถมบ้าน ไม่เคยเห็น สองปะ ผมไปก่อน เหลือจะ คน80,000หัวใจยังไม่มีนี่แหละโอ้แต่คนดู120คนเลยนะขอบคุณนะครับ แต่ว่าในแบบแอปฟ้าแอปแดงไม่มีคนดูเลยโอ้5คนเหรออีกได้5ตรงไหนวะ
ที่แบบใช้กระสุนเบาเบ้งเบ้ง
อ๋อ อ๋อ
แบบต้องเลี่ยงๆหน่อย
ใช้คำว่าลูกแรงแทนแล้วกันนะ มีนะท้ายเกิด
ใช่ เห็นแล้วไหม โหเบาหวิวอ่ะพลิ้วจัด อาชีพด้วย
นะยิงไม่ออก
ผมไป
ตัดเลยเวลาได้ไฮไลท์แล้วก็ตัดเลย
รออะไรพี่คลิปเต็มเลยตัดคลิปแบบพี่เพลินดีจัดอะ
โอ้
ใช่โอ้ อะไรวะน่ะ โอ้ดูท่าวิ่งพี่มากเลยโอ้โอ้โอ้ดูดิดูท่าวิ่ง เกรียนจัด
พอกันอะ
เอ้ย
1 นาทีก็เปิด
เอาไหนแตกก็ได้
ได้บอลอะ
พี่ติไม่เล่นหน่อยเหรอ
มาเลยแต่
พี่ติหลับ
มาแล้ว
ผมเล่นได้
มันอยู่ไหน
ข้างในสองตัวพี่ อุ้ยชิดเลยชิดตัวหนึ่งเออดีแล้วที่ระเบิดผมติดอ่ะ
เดี๋ยวรอ
เอาแล้วแล้ว
ฮะ
ตายยังไง
เอาปะ
ครบแล้วครบแล้ว
พี่ดักให้อยู่โอเค
ครบแล้ว
ตีไม่เสร็จแล้วเปิดก่อนเขา
ตามข้าพเจ้ามาเปิดเซฟฟี่อยู่หนึ่งตัว เฮ้ยยิงไม่โดน นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเอ้ยมันวิ่งแบบว่า นี่เลย ยูเซนโบ ข้างล่างตัวหนึ่งพี่เล็ก ลงแล้ว
ตายหนึ่งตัว
มาเทรดแล้วหมกเมลอนปะ
ใช่มีอีกตัวนึงซ้ายมือ
โอเค
สวย
ใช่
สวย
ตายพี่
ตายกี่ตัว
หนึ่ง
มีอีกตัวนึงในห้อง
ขวาเจอพี่
สวย
งั้นผมเอาตัวพี่ไปเล่นเว้ยแล้วเจอ
อืม
คนทัก
อืม
เขารู้จักพี่เว้ย
อืม
แต่เขาบอกว่าเนี่ยอาเฟยอาเฟยหรือพี่มาก ใครเล่นใครเล่นแล้วผมก็ไม่รู้จะตอบเขาไง ผมว่าเออตามน้ำ เขาบอก FC ครับ FC ครับผมก็บอกโอเคครับ จักแล
ตาม้
วจักมาทักอีหยัง
ตามน้ำไปก่อนใช่ไหม
คือแล้วใครก็ไม่รู้อะแต่เหมือนเพื่อนผมมันรู้จักเหมือนเขาจะเคยเล่นกับตามอสมั้ง
อืม
ผมไม่เล่น
ข้างนอกอยู่ไอ้
อันไหนของพี่ตีวะเนี่ย
เก็บมาแล้ว มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งด้วยป่ะเข้ามาไง เซฟเปิดหมดแล้วปะ
ยังไม่ได้เปิดแต่พี่ยังไม่ได้ไปแตะต้อง
หมายถึงว่าของมันมาเปิดของเราหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เห็นว่าทันก็ไม่ตุย ได้แค่ลูกเดียว
1 ล้าน คือมันใช้อะไรพวก
ประมาณนี้เอาแต่
ฟาไอพวกรอยิงไม่ได้ครับ แต่ว่ามันใช้ไกลพวกฟาร์มได้เวลาวิ่งยิงอ่ะ พวกไอ้ฟาร์มมันจะแบบโฟกัสของบางทีใช่ปะล่ะแต่พวกดักยิงติ่มยิงเงี้ยแม่งโฟกัสคน วิ่งไปแดงนะ
มาเดียว
ไม่ตายเนาะ
แต่ก็ ออฟสี่ลูกอะผมอะหาจุดได้สบายเลย โปรยโปรยโปรยขอโปรยเม็ดฝนก่อนขอโปรยเม็ดฝนก่อน
อ่ะ ไม่ตาย โอ้อยู่ใกล้ๆอยู่ติดประตูติดประตูวิ่งออกแล้ว ไม่ตายนะมันจับซ้ำ รอสมอกลูกนะ โอเค สมอกลูกนะ
ไล่ไปละ
thank you ตี ยังมีอยู่นะ
อุ้ยตายรูดขา
นั่นไง
รูดขา
มาล่างแล้วกัน
รออะไร
บ่เป็นหยังดอก โอ้โหพี่ตีได้เซตไนท์เลยเหรอ ไม่เนาะอยู่เซตหน้าเจ็บ อันนี้ผมยืนยันได้ผมยืนยันได้พี่ไม่เจ็บอยู่เซตหน้าระเบิดแล้ว นั่นแหละพี่คืนนั้นเลย เรียบร้อยอุ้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 ย
ไม่มียาเว้ย เล่นไปเล่นไป
ตัวแดงก่ำ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมืดอ่ะเรียบร้อย มันเป็นห้าถ้าคนละตี้เปอร์
อยู่นี่อยู่นี่ ยองมืด
เอ๋
ไป เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้
ใกล้มันก็ไม่วิ่งไงถ้าเป็นคนจะวิ่ง
นึกว่าคนกัน เอามาให้หมด โอ้ร้านซี่